การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้บริหารและพนักงานในหัวข้อก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย และการซื้อขายคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยในปัจจุบัน โดยมีนางสาวพฤทธิภาโรจน์กิติคุณ ผู้อำนวยการสำนักรับรองคาร์บอนเครดิต วิทยากรจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน มาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ ประเทศไทยกับเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก และดร.ปราณีหนูทองแก้ว ผู้จัดการสำนักรับรองคาร์บอนเครดิต มาร่วมบรรยายในหัวข้อการพัฒนาโครงการทีเวอร์ การจัดอบรมดังกล่าวเนื่องจาก PEA เล็งเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของโลก ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงกับสิ่งแวดล้อม และประชากรทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งสาเหตุสำคัญมาจากปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้น ประกอบกับ PEA มีการกำหนดเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ และกำหนดเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันหกร้อยแปด เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของประเทศ